ครับผมสวัสดีครับนักเรียนครับ วันนี้นะครับพบกันเป็น อี พี ที่สามแล้วนะครับ ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยเราทิ้งท้ายในเรื่องของเส้นโครงแผนที่นะครับ ว่าเส้นโครงแผนที่เนี่ยนะ มันมีที่มาที่ไปอย่างไรมันคืออะไรนะครับ หลายคนก็ยังไม่ทราบว่ามันใช้ประโยชน์อย่างไรบ้าง เดี๋ยววันนี้ใน อี พี ที่สามเนี่ยเราก็จะมาเรียนรู้เรื่องของเส้นโครงแผนที่นะครับ เส้นโครงแผนที่เนี่ยมันก็คือวิธีการนะครับ ลงนะครับลงเส้นสมมุติเนี่ยนะครับบนโลกนะครับลงบนแผ่นกระดาษ เพื่อแสดงให้ทราบถึงสิ่งต่างๆทั้งหลายเนี่ยที่มันอยู่บนโลกนะครับว่ามีรูปร่างลักษณะอย่างไรนะครับโดยใช้เส้นละติจูดแล้วก็เส้นลองจิจูดนะครับเป็นเส้นสมมุตินะครับซึ่งเรียกเส้นละติจูดว่าเส้นขนานเรียกเส้นลองจิจูดว่าเส้นเมริเดียนนั่นเอง ซึ่งการสร้างเส้นโครงแผนที่เนี่ยนะครับมันก็คือการจำลองนะครับเส้นขนานและเส้นเมริเดียนนะครับจากผิวโลกนะครับลงบนพื้นที่ราบโดยการสมมุติให้มีจุดกำเนิดแสงเนี่ยนะครับอยู่ภายในโลก แล้วเราก็จะฉายผ่านผิวโลกออกมากระทบลงบนที่จอที่วางสัมผัสผิวโลกนะครับในรูปแบบต่างๆ ซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยก็มีการนิยมใช้อยู่สามรูปแบบได้แก่เส้นโครงแผนที่แนวระนาบ เส้นโครงแผนที่แบบกรวย เส้นโครงแผนที่แบบรูปทรงกระบอกนะครับ ซึ่งไอ้เส้นโครงแผนที่เนี่ยมันทำให้ มันบอกอะไรเราบ้าง มันบอกให้เราทราบว่าแผนที่นะครับระหว่างนั้นเนี่ยมันมีความ แผนแผนที่ชุดนี้นะครับใช้เส้นโครงแผนที่ชนิดใดยกตัวอย่างเช่นนะครับแผนที่ชุดนี้เนี่ยใช้เส้นโครงแผนที่นะครับชนิด Transverse Mercator นะครับซึ่งอยู่ในบริเวณละติจูดที่ แปดสิบสี่ องศาเหนือถึงละติจูดที่ แปดสิบ องศาใต้อย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของเส้นโครงแผนที่ ทีนี้เส้นโครงแผนที่นะครับมันก็จะมีอย่างที่ครูบอกแล้วว่าที่เราจะนิยมกันใช้เนี่ยมีนิยมกันใช้ในแบบรูปทรงกระบอกนะครับนะ cylindrical นะครับ projection นะแสงก็จะอยู่บนบนโลกนะครับก็จะอยู่ข้างในโลกนี่แหละนะแล้วแสงจากข้างในโลกเนี่ยมันก็จะฉายมาฉายมาปุ๊บก็จะตกกระทบลงบนแผ่นนะครับบนลงบนแผ่น รูปทรงกระบอกเนี่ยทำให้ปรากฏนะครับเป็นรูปเส้นต่างๆและก็ สามารถบอกรายละเอียดนะครับที่มันเกิดขึ้นนะครับที่อยู่ในช่วงละติจูดลองจิจูดนั้นได้นะครับ อันนี้ก็เป็นแบบธรรมดานะครับ อันนี้ก็เป็นแบบ transverse นะครับนะนะครับ ต่อไปนะครับ แบบที่สองก็คือนะครับ conical projection รูปทรงนี้ก็จะเรียกว่าเป็นรูปทรงกรวยนะครับ ซึ่งเป็นรูปทรงกรวยนะ ส่วนตรงนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็น tangent นะครับ tangent ก็คือส่วนที่สัมผัสกันนะครับ ตรงเส้น standard นะครับ parallel ตรงนี้ก็คือเป็นเส้นที่เป็นเส้นขนานนะครับ นี่เราเรียกว่าเส้นขนานนะ ต่อไปนะครับบริเวณส่วนนี้นะครับก็จะเป็นส่วนในเรื่องของ ซีเจนนะครับนะ ซีเจนตรงนี้นะครับก็จะคือเส้นตรงที่ตัดเป็นวงกลมนะครับเส้นตรงที่ตัดเป็นวงกลมนะครับ <coughs> เห็นไหมอันนี้เป็นลักษณะนะครับพื้นผิวที่ใช้แสดงเส้นโครงแผนที่นักเรียนจะเห็นได้ว่ามีทั้งรูปรูประนาดนะครับนะครับ panel projection เนี่ยนะครับแล้วเป็นในเรื่องของรูปทรงกระบอกนะครับแล้วก็รูปทรงกรวยนะทีนี้ symbol symbol หรือสัญลักษณ์ในแผนที่นะครับก็มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง เพราะเราไม่สามารถใส่ตึกลงไปในแผนที่ได้ใส่ถนนลงไปในแผนที่ได้โอ้โหเพราะฉะนั้นสิ่งที่ง่ายที่สุดที่จะทำให้เรารู้ว่าสิ่งสิ่งนั้นเนี่ยมันคืออะไรก็คือการใช้สัญลักษณ์นั่นเองซึ่งสัญลักษณ์เนี่ยก็จะใช้แทนสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่มันปรากฏลงในแผนที่เพื่อให้ง่ายต่อการศึกษาในเรื่องราวของแผนที่นะครับยกตัวอย่างนะครับรูปที่หนึ่งเนี่ยอันเนี้ยอาจจะใช้เป็นสัญลักษณ์ของภูเขานะครับนะภาพที่สี่เห็นไหมครับอาจจะใช้เป็นลักษณะของทางหลวงชนบทอย่างนี้เป็นต้นนะอย่างเช่นภาพที่เจ็ดเนี่ยโอ้โหมีลักษณะคล้ายกับบ้านแต่มีมีเป็นรูปสามเหลี่ยมคล้ายนะแล้วก็มีไอตัวแฉกตรงนี้นะครับมาตรงนี้หน่อยเนี่ยอันนี้ก็จะใช้เป็นสัญลักษณ์แทนวัดอย่างนี้นั่นเองนะครับนะอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของสัญลักษณ์ของแผนที่นะครับแล้วเมื่อมีสัญลักษณ์ปุ๊บนะครับเขาก็จะให้ความหมายได้ว่าสัญลักษณ์นี้มันมีความหมายว่าอย่างไรนะครับเพื่อให้ง่ายต่อการศึกษาในเรื่องของแผนที่นะครับต่อไปเส้น contour line เส้น contour line หรือเส้นชั้นความสูงเนี่ยเส้นชั้นความสูงมันก็คือเส้นที่สมมุตินะครับที่ลากนะครับไปตามพื้นภูมิประเทศบนแผนที่ภูมิประเทศผ่านจุดที่มีระดับความสูงเดียวกันนะครับในแผนที่ภูมิประเทศนะครับเส้นชั้นความสูงเนี่ยจะแสดงด้วยสีน้ำตาลและสีน้ำตาลเข้มในกรณีที่มันเป็นเส้นชั้นความสูงหลักนะครับหรือที่เราเรียกว่า index contour นั่นเอง เส้นชั้นความสูงเนี่ยนะครับนักเรียนยิ่งเส้นมีความถี่มากเท่าไหร่ แปลว่านะครับภูเขาลูกนั้นเนี่ยนะครับก็จะมีความสูงมากขึ้นเท่านั้น อันนี้เราจะมองในแนวเขาเรียกว่าในแนว ในแนวแนวแนวดิ่งลงไปเราก็จะเห็นเราก็จะไม่เห็นความแตกต่างของมันว่ามันสูงเท่าไหร่อะไรยังไงแต่สิ่งที่เราจะทำให้เราทราบว่านะครับภูเขาลูกนี้สูงเท่าไหร่มันก็จะมีนะครับตัวเลขบอกนะยกตัวอย่างเช่นนะตรงนี้นะครับนะตีนเขาตรงนี้ก็อยู่ที่ประมาณสองร้อยเมตรนะครับคิดจากระดับน้ำทะเลเห็นไหม สูงขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับก็คือตรงนี้สามร้อยเมตรเหนือระดับน้ำทะเลยอดเขาตรงนี้ นะครับจุดสูงๆตรงนี้ก็จะมีตัวเลขกำกับก็คือสี่ร้อยเมตรนะครับ นะตัวเลขสี่ร้อยแสดงให้เห็นว่านะครับบริเวณพื้นที่ตรงนี้มีความสูงสี่ร้อยเมตร นะครับ ถ้าเป็นแนวระดับ นะถ้าเป็นแนวระดับเนี่ย นักเรียนลองลองนึกภาพของภูเขานะครับภูเขาขึ้นมานะหนึ่งลูกถ้าเป็นแนวระดับเนี่ยนักเรียนก็ลองใช้เส้นเนี่ยนะครับ นะขีดลงไปนะครับตามความสูงของภูเขานักเรียนอาจจะ ทำให้เส้นเส้นนั้นเนี่ยห่างกันทุกๆห้าสิบเมตรก็ได้นะครับแต่ละเส้นมันก็จะทำให้เรารู้ว่าภูเขาลูกนั้นเนี่ยมีความสูงเท่าไหร่อย่างนี้เป็นต้นนะครับมันต้องมีกระดานนะนะครูว่านะครูถึงจะสามารถวาดแนวระดับให้พวกเธอได้เข้าใจนะครับนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นด้วยข้อจำกัดหลายๆอย่างนะครับเดี๋ยวครูก็จะทิ้ง ลิงก์นะครับในการศึกษาเรื่องของเส้น contour line ไว้ให้นักเรียนอีก ทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับ นะ ต่อไปนะครับเส้นลายขวานสับหรือเส้นลาดเขา เส้นนี้มันก็จะเป็นเส้นที่ขีดขีดเรียงนะครับกันมาตามทิศทางของพื้นลาดนะครับของพื้นดินเพื่อแสดงรูปทรงของภูมิประเทศนั้นๆหากเป็นพื้นที่ลาดชันมากเท่าไหร่ ขีดเส้นนั้นเนี่ยเส้นลายขวานสับเนี่ยก็จะหนามากขึ้นเท่านั้น นะครับ เส้นยิ่งหนาแปลว่าความลาดชันยิ่งทำไมครับยิ่งสูงนะยิ่งลาดชันมากนะครับ นะอ่าต่อไปนะครับเรื่องของเครื่องมือและเทคโนโลยีสารสนเทศทางภูมิศาสตร์ เครื่องมือและสารสนเทศทางภูมิศาสตร์เนี่ยนักเรียนเห็นในภาพนักเรียนรู้จักอะไรบ้าง นะลูกโลกรู้จักไหมอันนี้คืออะไรครับอันนี้คือเข็มทิศนะอันนี้คือเทอร์โมมิเตอร์อันนี้ก็คือเครื่องวัดลมนะอันนี้คือเครื่องวัดน้ำฝนนะ อาร์ เอส นะก็คือ Remote Sensing นะครับ จี พี เอส นะครับ จี ไอ เอส นะทั้งหมดทั้งมวลนี้ล้วนแต่เป็นเครื่องมือนะครับและเทคโนโลยีสารสนเทศทางภูมิศาสตร์ที่มันเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเราทั้งสิ้นนะครับ อ่ะทีนี้ไปดูตัวแรก ลูกโลก ลูกโลกเนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นเครื่องมือทางภูมิศาสตร์นะครับ เป็นสิ่งที่จำลองนะครับของโลกที่มีขนาดเล็กนะให้สามารถแสดงบริเวณต่างๆที่ปรากฏบนพื้นผิวโลกได้นะครับ แต่ไม่สามารถมองได้รอบทิศทาง แล้วก็ไม่สะดวกต่อการพกพา มีใครไหมที่แบบว่าอุ้ยฉันอยากจะศึกษาเรื่องของโลกใบนี้จริงๆเลยนะวันหนึ่งก็ทำไมครับ พกลูกโลกใส่ในกระเป๋าไปใช่ไหม แล้วก็เอาไปโรงเรียนอย่างนี้มีไหมลูก ไม่มีนะครับ มันมันยากต่อการพกพา แต่ถามว่ารายละเอียดมันครอบคลุมไหมมันครอบคลุม นะครับ สอง เข็มทิศนะครับ เข็มทิศใช้สำหรับการค้นหาทิศทางนะครับ โดยมีหน่วยวัดเป็นองศานับจากทิศเหนือนะครับ ไปยังทิศที่สนใจนะ โดยปลายของเข็มทิศเนี่ยนะจะชี้ไปทางทิศเหนือเสมอนะครับ ต่อไปตรงนี้ก็คือเทอร์โมมิเตอร์ เทอร์โมมิเตอร์เนี่ยเป็นเครื่องวัดอุณหภูมิของอากาศ มีหน่วยเป็นองศาเซลเซียส และก็ฟาเรนไฮต์ นะครับ ก็ใช้วัดอุณหภูมิของอากาศ นะ วันนี้ทำไมอากาศร้อน อยากจะรู้จังเลยว่าอากาศร้อนเนี่ยมันร้อนกี่องศา เราก็สามารถใช้เทอร์โมมิเตอร์ตรงนี้นะครับ ไปทำการวัดอุณหภูมิได้ เราก็จะทราบว่าวันนี้อุณหภูมิเท่าไหร่นะครับ ต่อไปนะครับ เครื่องวัดลม เครื่องวัดลมนี้นะครับ ก็จะใช้วัดความเร็วของลม ซึ่งมีหน่วยเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือไมล์ต่อชั่วโมงนะครับ ต่อไปนะครับ เครื่องมือและสารสนเทศ เทคโนโลยีทางภูมิศาสตร์นะครับ การรับรู้ระยะไกลก็คือ Remote Sensing หรือ อาร์ เอส ที่ครูพูดไปเมื่อเมื่อแต่ต้นไปเมื่อกี้นะครับ <coughs> ขอโทษนะครับ อาร์ เอส เนี่ยหรือ Remote Sensing เนี่ยมันก็คือการหาคุณลักษณะของวัตถุ นะครับ จากการสะท้อนหรือการแผ่พลังงานของแม่เหล็กไฟฟ้าจากวัตถุนั้น นะครับ ข้อมูลระยะไกลรวมถึงการถ่ายภาพเครื่องบินนะครับ เครื่องบินนี้เป็นเครื่องบินต่ำแล้วก็จากภาพดาวเทียม พูดง่ายๆก็คือว่าไอ้ Remote Sensing เนี่ยใช้หา ในหาในส่วนที่เราตาของเราเนี่ยมองไม่เห็นยกตัวอย่างเช่นแร่ แร่ธาตุต่างๆ แร่ทองคำอยู่ตรงไหน แร่เงินอยู่ตรงไหน แร่ตรงนั้น แร่พวงอยู่ตรงไหน ซึ่งเราไม่สามารถมองลงไปพื้นดินแล้วเห็นมันเลยไม่ใช่ เราต้องอาศัยเทคโนโลยีตรงนี้ด้วยนะครับ นะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยข้อมูลระยะไกลนะครับที่ครูพูดถึงเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะครับครูก็จะยกตัวอย่างอย่างเช่น รูปถ่ายทางอากาศแล้วก็ภาพถ่ายดาวเทียมนะครับ ทางด้านซ้ายมือของนักเรียนนี่คือรูปถ่ายทางอากาศ รูปถ่ายทางอากาศเนี่ยมันก็เกิดจากการที่ นะครับเราถ่ายภาพบน เครื่องบินนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยนักเรียนเขาเวลาจะถ่ายภาพทางอากาศเนี่ยเขาก็จะใช้เครื่องบินเนี่ยบินขึ้นไปแล้วใต้เครื่องบินเนี่ยก็จะมีกล้องติดอยู่นะครับเขาก็จะถ่ายเป็นช็อตเป็นช็อตเป็นช็อต นะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็นำภาพมาต่อกัน นะครับ อันนี้คือสมัยก่อนแต่ปัจจุบันนี้ นะครับก็จะใช้อากาศยานแบบไร้คนขับ นะหรือที่เราเรียกว่าโดรนนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นเทคโนโลยีที่เข้ามาเกี่ยวข้องในการ ถ่ายภาพทางอากาศที่ประหยัดที่สุด ในการใช้โดรนเมื่อก่อนเนี่ยใช้เครื่องบินบินทีนึงเนี่ยนะเราต้องเสีย ค่าน้ำมันในการบินเนี่ยเพื่อทำการถ่ายภาพ นะครับทางอากาศเนี่ยสูงมากนะครับ ภาพที่ได้เนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะอย่างที่นักเรียนเห็นในภาพทางซ้ายมือนะครับ ต่อไปภาพถ่ายดาวเทียมภาพถ่ายดาวเทียมเนี่ยเป็นการบันทึกภาพข้อมูลนะครับเชิง เชิงตัวเลขจากดาวเทียมโดยอาศัยกระบวนการบันทึกข้อมูลจากพื้นผิวโลกหรืออุณหภูมิของวัตถุแล้วก็ส่งข้อมูลนั้นเนี่ยกลับไปยังสถานีรับพื้น สถานีรับนะครับภาคพื้นดินในลักษณะของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า นะครับมีการประมวลผลโดยคอมพิวเตอร์ตรงนี้การแปลความต่างๆในเรื่องของภาพถ่ายถ่ายดาวเทียมเนี่ยจะจะต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญ นะครับในการอธิบายหรือแปลความ นะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพหน้าตาของภาพถ่ายดาวเทียมนะครับก็ชื่อมันก็บอกแล้วว่าภาพถ่ายจากดาวเทียมเพราะนั้นมันก็ถ่ายมาจากนะครับมาจากดาวเทียมนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับระบบกำกำหนดตำแหน่งบนพื้นโลกนะครับ global นะครับ global นะครับ position นะครับ positioning นะครับ positioning system นะหรือ จี พี เอส ที่เรารู้จักกันมันก็คือการนำคลื่นสัญญาณจากดาวเทียมเนี่ยมาประมวลเพื่อ ให้ได้ค่าพิกัดของสิ่งต่างๆบนพื้นโลกมีประโยชน์ในการบอกตำแหน่งบอกทิศทางเพื่อการเดินทาง อย่างที่ครูพูดไป อี พี ที่หนึ่งนะครับในเรื่องของเมื่อก่อนเนี่ยเราใช้เราจะเดินทางไปไหนเราก็ใช้แผนที่แต่ปัจจุบันเนี่ยเราสามารถใช้แอปพลิเคชันในมือถือได้ใช่ไหมจาก Google Map นะครับในการบอกตำแหน่งที่เราจะไปมันก็สะดวกแล้วก็ง่ายขึ้นนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้มันก็เป็นวิวัฒนาการนะครับมันเป็นการนำเทคโนโลยีที่มีความทันสมัยเนี่ยเข้ามาประยุกต์ใช้นะครับเพื่อให้ง่ายต่อการ การการดำรงชีวิตของมนุษย์นะครับให้ให้เพิ่มมากขึ้นนะเพราะนั้น นะครับระบบกำหนด ตำแหน่งบนพื้นโลกเนี่ยหรือ จี พี เอส เนี่ยมันก็จะใช้นะครับคลื่นสัญญาณจากดาวเทียมมาทำการประมวลผลนะครับเพื่อหาพิกัดของสิ่งต่างๆบนโลกให้เรานะครับ ต่อไประบบสารสนเทศทางภูมิศาสตร์นะครับนะ Geographic Information System นะครับหรือที่เรารู้จักกันในชื่อของ จี ไอ เอส ซึ่ง จี ไอ เอส เนี่ยเป็นเครื่องมือในการจัดเก็บจัดการสืบค้นวิเคราะห์ข้อมูลนะครับเพื่อนำผลของข้อมูลเนี่ยมาวิเคราะห์ในด้านต่างๆที่เกี่ยวกับข้อมูลเชิงพื้นที่นั้นๆ อย่างเช่นครูจะสร้าง โรงงานนะครับมาหนึ่งโรงงานเนี่ยครูจะวางวางแผนโรงงานเนี่ยนะครับวางระบบโรงงานเนี่ยตั้งแต่ระบบท่อโครงสร้างต่างๆนะครับ ตรงนี้ได้อย่างไรก็ต้องอาศัยข้อมูลจาก จี ไอ เอส มันข้อมูลเหล่านี้มันก็จะเป็นชั้นนักเรียนชั้นที่เขาเรียกว่าเป็น layer นะครับซึ่ง จี ไอ เอส เนี่ยเขาก็จะใช้พวกซอฟต์แวร์ นะครับพวกข้อมูลกระบวนการฮาร์ดแวร์และบุคลากรเข้ามาเกี่ยวข้องในการวิเคราะห์ในการจัดการข้อมูลต่างๆนะครับของสิ่งเหล่านี้นั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นระบบสารสนเทศทางภูมิศาสตร์นะครับ จี ไอ เอส เนาะ เนี่ยเห็นไหมอันนี้ก็เป็น จี ไอ เอส นะครับนักเรียนเห็นไหมครูจะสร้างโรงงานออย่างใดอย่างหนึ่งครูจะสร้างเมืองนะครับ เมืองใดเมืองหนึ่งครูก็ต้องมีการวางแผนว่าครูเนี่ยนะจะวาง ท่อระบายน้ำไว้ตรงไหนจะวางโครงสร้างอย่างไรจะวางผังเมืองอย่างไรเห็นไหมครับมันก็จะเป็นชั้นข้อมูลอย่างเงี้ยนะครับทางซ้ายมือเนี่ยนะแล้วหลังจากนั้นก็เอาข้อมูลทั้งหมดมารวมกันแล้วก็จะได้เป็น ภาพที่สมบูรณ์แบบนะครับเป็นเมืองที่เราต้องการหรือเป็นข้อมูลที่เราต้องการนั่นเองเห็นไหม Data Layer ข้อมูลมันก็จะเป็นชั้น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 ไปอันนี้ก็จะเป็นอย่าง Building Data เนี่ยนะครับก็คือข้อมูลของตึกตึกเนี่ยนะครับ เมื่อ เมื่อพูดถึงตึกเนี่ยข้อมูลตึกเนี่ยก็จะมีแต่ภาพตึกจะไม่มีภาพต้นไม้ไม่มีภาพ เส้นทางถนนใดๆทั้งสิ้นนะครับนะก็วางเป็นชั้นเป็นชั้นข้อมูลไปนะครับอย่างเช่น Street เนี่ยนะ Street นะ Data ก็คือในเรื่องของถนนก็จะพูดแต่ถนนก็ไม่เอาตึกเข้ามาเกี่ยวข้องแต่ถ้าเป็นการนำเอาข้อมูลทั้งสามส่วนนะครับมารวมกันมันก็จะเป็นภาพ อย่างที่นักเรียนเห็นตรงนี้ภาพสุดท้ายนั่นเองนะครับ <coughs> อันนี้ก็เป็น ประโยชน์นะครับนะของ จี ไอ เอส นะฮะ Geographic Information System นะครับ อ่าทีนี้เรามาดูตัวอย่างข้อสอบ โอ เน็ต ตัวอย่างข้อสอบ โอ เน็ต ปี หกสิบเอ็ด นะครับเขาบอกว่าการใช้อากาศยานไร้คนขับเอออากาศยานไร้คนขับให้นักเรียนนึกถึงอะไรครับ ภาพถ่ายดาวเทียมหรือภาพถ่ายทางอากาศครับ ภาพถ่ายทางอากาศใช่ไหมแล้วเขาบอกว่าอากาศยานไร้คนขับ ใช่ไหมครับนั่นแปลว่าใช้เครื่องบินหรือใช้โดรนใช้โดรนนั่นเองนะครับ นะเขาบอกว่าการใช้อากาศยานไร้คนขับกับพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยนั้นใช้แทนได้ด้วยเครื่องมือภูมิศาสตร์ประเภทใด เออใช้แทนเครื่องมือภูมิศาสตร์ประเภทใดเมื่อกี้ keyword อยู่ตรงที่ การใช้อากาศยานไร้คนขับแล้วการใช้อากาศยานไร้คนขับเนี่ยครูบอกเสมอว่าให้นึกถึงอะไรครับ ภาพถ่ายทางอากาศเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบภาพถ่ายทางอากาศยากไหมครับไม่ยากเลยใช่ไหมเห็นไหมง่ายนิดเดียวนะครับ ต่อไปนะครับ ข้อสอบโอเน็ตปี หกสิบ ข้อ เจ็ดสิบหก ถามว่าผู้ประกอบธุรกิจการขนส่งควรเลือกใช้เครื่องมือทางภูมิศาสตร์ใดจึงจะติดตามการเคลื่อนที่ของยานพาหนะ นะครับขนส่งสิ่งของได้ตลอดเวลาโอ้ยนี่ยิ่งง่ายเลย นะครับใช้ระบบไหนลูก ใช้ระบบใช้ระบบ กำหนดตำแหน่งหรือ จี พี เอส นั่นเองใช่ไหมอ่าเคยได้ยินไหม จี พี เอส ติดตัวเนี่ยนะครับนะใครมีแฟนเนี่ยกลัวแฟนนอกใจนะเธอจะต้องนะไปซื้อนะครับไอตัวระบบ จี พี เอส เนี่ยมาติดให้เรียบร้อยนะจะได้รู้ความเคลื่อนไหวของแฟนเธอว่านะเขาจะไปที่ไหนอย่างไรนะครับ นะอ่ะต่อไปข้อ เจ็ดสิบเก้า นะครับการรังวัดนะครับรังวัดภาคพื้นดินและก็งานรังวัดนะครับทางวิศวกรรมของการวางแผนระบบชลประทานในชุมชนควรเลือกใช้เครื่องมือและข้อมูลทางภูมิศาสตร์ตามข้อใดจึงจะมีประสิทธิภาพมากที่สุดข้อหนึ่งภาพถ่ายทางอากาศและภาพถ่ายดาวเทียมพร้อมเครื่องมือชุดแปรภาพข้อสองนะครับตัวเลือกที่สองนะครับเครื่องมือที่ใช้ในการสำรวจและกล้องระดับ สาม ระบบแผนที่แล้วก็เครื่องมือชุด นะครับการทำแผนที่ สี่ ระบบการกำหนดตำแหน่งบนโลกและ ห้า ระบบสารสนเทศทางภูมิศาสตร์การรังวัดพื้นที่ และการรังวัดทางวิศวกรรมนะครับของการวางแผนระบบชลประทานในชุมชนเราอ่ะควรจะเลือกใช้เครื่องมือ นะครับและข้อข้อมูลทางภูมิศาสตร์ตามข้อใดลูก เออติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก นะข้อไหนครับ คำตอบก็คือข้อ ข้อที่ห้าก็คือระบบสารสนเทศทางภูมิศาสตร์นั่นก็คือระบบอะไรครับ จี ไอ เอส นั่นเองนะครับ Geographic Information System ทำไมเราถึงตอบสารสนเทศทางภูมิศาสตร์เพราะเขาพูดถึงการรังวัดพื้นที่ นะครับนะซึ่งการรังวัดพื้นที่เนี่ยต้องอาศัยการวางแผนระบบเห็นไหมระบบชลประทานเพราะฉะนั้นการวางแผนอย่างเป็นระบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นวางท่อนะวางโครงสร้างต่างๆเนี่ยสิ่งเหล่านี้จะต้องใช้ นะครับระบบสารสนเทศทางภูมิศาสตร์หรือ จี ไอ จี ไอ เอส นั่นเองนะครับ นะทีนี้การอ่านนะครับแล้วก็การแปลความข้อมูลทางภูมิศาสตร์เนี่ย นะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับนักเรียนจะเห็นแต่ละภูมิภาคนะครับบนโลกนี้นะก็จะมีสีต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นสีน้ำเงินนะไม่ว่าจะเป็นนะสีเขียวนะครับนะสีม่วงนะครับเนี่ย เขาก็จะด้านด้านทางซ้ายมือเนี่ยแต่ละสีเนี่ยก็จะบอกความหมาย นะครับ นะจะบอกความหมายว่า สีนี้หมายถึงอะไรนะครับยกตัวอย่างเช่นคำถามกีฬาไอซ์ฮอกกี้เนี่ยเป็นกีฬายอดฮิตในภูมิภาคใดเนี่ยก็อยู่ในโซนนี้ก็คืออเมริกานั่นเองนะอย่างนี้เป็นต้นนี่ก็คือการอ่านแปลความข้อมูลนะครับโดยใช้ข้อมูลทางภูมิศาสตร์นั่นเองนะเลนที่ขับรถในแต่ละประเทศเห็นไหม นะครับนะมีเลนขวากับเลนซ้ายนะครับคำถามนะครับภูมิภาคส่วนใหญ่ของโลกเนี่ยขับรถเลนไหน นะก็มาดูสัญลักษณ์ตรงสีเห็นไหมครับ right ก็แปลว่าเลนอะไรครับ left ซ้าย right ขวานั่นเองเพราะฉะนั้นก็สามารถบอกได้ว่าคนภูมิภาคส่วนใหญ่เนี่ยสามารถขับรถในเลนขวานั่นเอง นะครับ ต่อไปนะครับการอ่านและการแปลความข้อมูลอย่างเช่นสถานการณ์ท่องเที่ยวเห็นไหมนะครับคำถามเดือนที่นักท่องเที่ยวต่างชาติมาเที่ยวประเทศไทยน้อยที่สุดคือเดือนไหนครับ เดือนไหนเอ่ยอันนี้เป็นจำนวนคนเห็นไหมครับอันนี้แต่ละเดือนข้อมูลเดือนเห็นไหมครับนะแล้วคนมาเที่ยวประเทศไทยน้อยที่สุดก็คือเดือน พฤษภาคมเห็นไหมเพราะช่วงนี้เนี่ยก็เป็นช่วง นะครับ low season แล้วนะครับเพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยวจึงเดินทางมาค่อนข้างที่จะน้อยช่วงหน้าฝนของประเทศไทยนะครับ นะอันนี้ก็จะเป็นอัตราการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ก็จะเป็นจำนวนนักท่องเที่ยวนะครับนะแกน x แกน y นะครับ นะ อ่ามาดูขยะนะครับประเภทของขยะที่พบในทะเลนะครับนะมีทั้งขวดน้ำพลาสติกนะหลอดนะครับเครื่องดื่มนะฝาพลาสติกนะครับ นะ เราอยากจะทราบว่าขยะประเภทใดเนี่ยที่พบในทะเลมากที่สุดเราก็มาดูเห็นไหมสัดส่วนของมันนะครับโอ้โห ปรากฏว่าขยะที่พบในทะเลมากที่สุดก็คือถุงพลาสติกนะครับนะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้ว สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะส่วนขยะที่พบในชุมชน นะครับนะมากที่สุดเป็นขยะที่ย่อยสลายได้อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับอันนี้ก็คือการการอาศัยข้อมูลนะครับ การอ่านแปลความข้อมูลโดยใช้ข้อมูลทางภูมิศาสตร์นะครับโอเค จบการนำเสนอนะครับ ครูหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งเรื่องของแผนที่และเครื่องมือทางภูมิศาสตร์เนี่ย นะครับ คงจะเป็นประโยชน์นะครับต่อนักเรียนที่นักเรียนสามารถนำเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เรียนจะเห็นได้ว่าตั้งแต่เราเกิดมาเนี่ยนะครับเราก็ทำไมครับชีวิตประจำวันของเราเนี่ยก็มีความเกี่ยวเนื่องและมีความเชื่อมโยงนะครับเกี่ยวกับระบบสารสนเทศทางภูมิศาสตร์หรือแม้กระทั่งแผนที่นะครับด้วยแผนที่นะครับ เช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะเรื่องของแผนที่แล้วก็เครื่องมือทางภูมิศาสตร์เนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่จะสามารถให้นักเรียนเนี่ยนำเอาไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับ วันนี้ครูก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ เดี๋ยวหลังจากนี้ก็นะทำใบงานแล้วก็จะสอบท้ายหน่วย อย่าลืมไปอ่านหนังสือมาด้วยนะครับสำหรับวันนี้ อี พี สุดท้าย อี พี ที่เท่าไหร่ครับ อี พี ที่สาม ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สวัสดีครับ